สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้นะครับพี่ๆน้องอยู่ในช่อง Lew Za 55 บวกนะครับ โอเคครับผมวันนี้ผมจะมารีวิวปืนกันอีกเช่นเคยนะครับผม เทเด ว้าว ก็ซื้อถ้าถามว่าซื้อจากที่ไหนนะครับ ผมซื้อจากที่เอ่อคลองถมนะครับ ตรงเมกาพลาซ่านะครับ ที่มันเป็นสะพานเหล็กอะครับ โอเคตัวแพ็กเกจก็จะเหมือนใส่ถุงมาอย่างนี้เลยนะครับผมราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ บาทนะครับ อันนี้คือด้านหน้าด้านหลังนะครับ เป็นชื่อรุ่น ตัวนี้นะครับ อุ้ยถ้ามีเสียงรบกวนก็ขออภัยด้วยนะครับ โอเคป่ะเดี๋ยวเราไปแกะข้างในกันนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับโอเคป่ะเดี๋ยวเราไปแกะกัน ไปแกะกันเดี๋ยวเพิ่มแสงหน่อยนะกัน อืม อ่ะ ว้าวไปดูกันครับ เอาขาดเลย โอเคแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวซองมาเจออะไรมากครับผมแล้วก็จะเจอกับใบที่มันเป็นรูปปืนเท่ๆเท่ๆอย่างเงี้ยนะครับผม มีตัวปืนนะครับผมแมกกาซีน แล้วก็กระสุนทดสอบ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันที่ตัวปืนนะครับผม <coughs> ตัวปืนไม่ค่อยใหญ่มากนะครับน้ำหนักนะครับเป็นอันนี้จริงนะครับเป็นพลาสติกนะครับ เป็นพลาสติกแต่ว่าตรงท่อมันนะครับเป็นเหล็ก นี่ครับผมเป็นเหล็กน้ำหนักมันใช้ได้เลยนะครับ มันไม่ใช่แบบพลาสติกกองแก่งนะครับผม ตรงนี้เป็นเหล็กนะครับ ส่วน พวกประกับปืนตรงนี้นะครับเป็นพลาสติกหมดเลยนะครับผมลั่นไกเป็นพลาสติกหมดเลยนะครับผม นี่ แต่รูปร่างค่อนข้างที่จะสวยนะครับผมแมกกาซีนเป็นพลาสติกนะครับอันนี้ก็ไม่ได้ยัดไส้เหล็ก เหมือนอ๋อเหมือนน่าจะยัดไส้ตะกั่วหรือเหล็กมานะครับทำให้เลยแบบ มีน้ำหนักนะครับ โอเค ฟังก์ชันมันนะครับผมก็ ช่องคัดปลอกนะครับแบบช่องช่องคัดปลอกที่มันจะเห็นกระสุน มันก็ไม่สามารถคัดปลอกได้นะครับเหมือนเอา เหมือนเขาทำมาประกบกันนะครับนี่ นกไม่สามารถง้างได้นะครับเซฟอันนี้ก็ทำมาหลอกๆนะครับผมโอเค เดี๋ยวเรามาดูกันที่แมกกาซีนนะครับผมแล้วเดี๋ยวเรามาบรรจุกระสุนกันครับ อันนี้เป็นกระสุนบีบีกันนะครับผมเป็นเซรามิกนะครับโอเค เวลายิงมันจะได้แบบดีขึ้นนะครับโอเคเดี๋ยวเรามา ใส่กระสุนกันครับผม ดึงมันลงมาอย่างนี้นะครับ แล้วก็ใส่ ใส่ไปเรื่อยๆเลยนะครับ กระสุนสามารถใส่ได้ห้านัดเอ้ยเก้านัดนะครับขอโทษครับ ใส่ได้เก้านัดนะครับผมถ้าถามว่าตัวนี้เป็นงานของประเทศอะไรนะครับผมก็เป็น ของแท้นะครับของแท้จากประเทศจีนพาม โอเค มาเดี๋ยวเรามาใส่กันครับ พอเราใส่แมกกาซีนแล้วนะครับวิธีการชักยิงนะครับก็ นี่นะครับผมเดี๋ยวเราลองยิงกระดาษดูนะครับว่ามันจะขาดหรือไม่ขาดนะครับ ไปดูกันครับ อุ้ยก็ขาดอยู่นะครับนี่ขาดเป็นรูเลยนะ โอเค ก็ถือว่าแรงอยู่นะครับแต่ความแรงผมไม่แน่ใจนะครับว่ามันแรงอยู่เท่าไหร่ผมไม่มีเครื่องวัดนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูในการทดสอบกันครับ นี่ครับอันนี้เป็น ศูนย์เล็งนะครับ อันนี้เป็นเป้าของเรานะครับสามเป้านะ ก็ใช้เป้าแค่นี้แหละเดี๋ยวเราไปดูกันครับ ระยะประมาณ สองถึงสาม เมตรนะครับผมผมบรรจุเข้าไปเก้านัดนะครับ เดี๋ยวผมอยู่ข้างๆกล้องนะครับ เดี๋ยวเราไปดูนัดแรกกันครับ นัดแรกโดนแล้วนะครับ โดนนะครับแต่ไม่ล้ม เหลือกี่นัดเนี่ย เหลืออยู่ห้านัดนะครับผม แรงมากครับผมนี่ โดนด้วยโอเคครับผมก็ประมาณนี้นะครับกับปืนเจ้าตัวนี้นะครับผม เป็นไงบ้างครับกับปืนเจ้ากระบอกนี้นะครับที่ผมมารีวิวในวันนี้นะครับผม ความแรงนะครับแรงใช้ได้เลยนะครับความแม่นก็ใช้ได้เลยนะครับผม นี่เล็งจากเล็งผ่านศูนย์เล็งได้เลยนะครับผม ใช้ได้นะครับผมสำหรับปืนตัวนี้นะครับราคาแค่หนึ่งร้อยสามสิบบาทนะครับผมจะได้ขนาดนี้แต่ว่าผมบอกก่อนนะครับผมไม่ได้มาขายนะครับผมมารีวิวเฉยๆ โอเคครับผม ถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์นะครับกดติดตามกดแชร์กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมต่อไปด้วยนะครับวันนี้นะครับผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผม บายบายครับสวัสดีครับ